โอ๊ย น่ากลัว
หันหน้าไปที่บ่อแล้วคุกเข่าไว้
คุกเข่าคุกเข่าแล้วเข้า
ทำยังไงดี
ไม่ต้องกลัวพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ ช้าก่อนใต้เท้า ข้าซ่อนไข่มุกไว้เม็ดหนึ่งยินดีมอบให้ใต้เท้าขอเพียงได้ตายครบ32
รู้วรยุทธ์ซะด้วย ช้าก่อนอย่าเพิ่งฆ่านาง ดูกระบวนท่าของนางแล้ว เหมือนองครักษ์ชุดแดงของแคว้นอันอยู่นะ
ระวัง รุย อย่านะ รุย อย่านะรุย
มีแต่คนตายที่จะเก็บความลับได้ ตอนเข้าค่ายนกกระจอกขาวผู้ฝึกไม่ได้สอนเจ้าเลย
แต่ว่า ยังไงทุกคนก็รู้จักตั้ง เจ้าเป็นใครกันแน่ทำไมเก่งกาจขนาดนี้
เจ้าอยากเป็นอิสระไม่ใช่เหรอตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้ว คนในหน่วยไม่รู้ว่าคนที่ตายไม่ใช่เรา
แต่ว่านกกระจอกขาวอย่างพวกเราทุกครึ่งปีก็ต้องกินยาถอนพิษถ้าเราหนีไปตอนนี้
พิษแค่นั้นน่ะเรื่องเล็กแค่1 วันก่อนพิษกำเริบช่วงที่พิษเบาบางที่สุด กินต้าหวง5 เฉียนให้ถ่ายท้อง3 ครั้งพิษจะถูกขับออกมาหมด
จริงเหรอ
เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เจ้า
ทำไมถึงรู้มากเช่นนี้ จากฝีมือของเจ้าให้เป็นทูตชุดม่วงยังได้เลยทำไมถึงมาเป็นนกกระจอกขาวอยู่กับข้าล่ะ ฮะ ข้าโง่จริงๆ คิดว่าเจ้าเป็นสตรีอ่อนแอที่ไร้เดียงสา
ข้าไม่ใช่ใครทั้งนั้น เป็นแค่วิญญาณดวงหนึ่ง เจ้าจะไปกับข้าไหม
ไม่ ข้าต้องกลับหน่วย วี่หลางยังอยู่ที่นั่น ข้าไปคนเดียวไม่ได้
ทำไมมาเป็นนกกระจอกขาว
เพื่อใช้หนี้เนี่ย พี่ชายของข้าป่วย แม่จึงต้องขายข้า
ทำไมพี่ชายของเจ้าป่วย แล้วแม่ต้องขายเจ้า ชีวิตเจ้าไม่ใช่ชีวิตเหรอ10 ปีก่อนครอบครัวขายเจ้าเพื่อผู้ชายคนหนึ่ง10 ปีต่อมายังจะใช้ชีวิตตัวเอง ไปแลกกับผู้ชายอีกคน คุ้มแล้วเหรอ
คุ้มแล้ว ข้ากับอี้หลาง รูอี้ เจ้าใกล้จะได้เป็นน้าแล้วนะ
งั้นเจ้ากลับไปเถอะ อย่าลืมบอกผู้ดูแลที่หน่วยด้วยว่า ข้าตายอยู่ที่หน่วย6 วิถี ตามกฎแล้วเมื่อนกกระจอกขาวตายครอบครัวที่ถูกจับไว้ก็จะเป็นอิสระ
รับเอาไว้ มันเป็นทอง รักษาตัวด้วย
ช้าก่อน พรุ่งนี้ยามโย ทางเข้าตรอกซีหยวน ข้าจะไปเอาแผนที่เก็บเสบียงมา ข้าไม่เคยติดค้างใคร ข้าช่วยเจ้าสร้างผลงานเจ้าช่วยดูให้ครอบครัวข้ากลับอย่างปลอดภัย
อย่านะหรุย อย่านะหรุย
มีแต่คนตายที่จะเก็บความลับได้ ตอนเข้าค่ายนกกระจอกขาวผู้ฝึกไม่ได้สอนเจ้าเหรอ
แต่ว่า ยังไงทุกคนก็รู้จักกัน